ซอยจุตับเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตับ อืม โอ้เหลี่ยมมากๆงามๆเลย ผ่านผ่านเลย อืม เบิ่ง อืมทำยังไง นี่เลยเด้อ บ่มีหยังดอกเอาดีเพียวๆก่อนเลยตอนเนี้ย อุ้ยจะมีแนวเกียร์ขาวดีวะถึงแบนด้วยตอนนี้ยังบ่ได้ <laughs> อืม อืม ใส่ไปก่อน พริกผงพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเจียวนี่ ข้าวคั่วบ่มีหยังบ่มีก็บ่ต้องใส่มากมาย น้ำปลารู้สึก
น้ำปลา น้ำปลามันใส่อะไร
เดี๋ยวสักหนึ่งก็แซ่บแล้ว อืม คือตัวละ อืม หอมผักซี ขาดไม่ได้เลย ของมันนี่ จะเป็นสำเร็จกินสำเร็จแล้วพี่น้อง ข้อยเห็นหลายคลิปแล้ว แต่ละคนก็ได้ น้ำลายแตกน้ำสันดิ ใช่ดีนะ มาสาใจไปเลย อืม อืม น้ำ
จัดไปคำยังไง
ไปตับต่อ มีแนวแก้ขาวดีป่ะ อืม